สวัสดีครับ
ครับ
และตอนนี้พวกเราก็อยู่กันที่สถานีรถไฟหัวลำโพ
หัวลำโพ งหรือสถานีกรุงเทพมหานครนั่นเอง
ง ใช่แล้ว
สาเหตุที่เราต้องมาที่นี่เพราะอะไร เพราะว่าเราได้ยินข่าวมาว่าที่เนี่ยเขาจะยุติการให้บริการกันแล้ว
อ๋อ
ใช่จะย้ายไปที่อื่น
เออ น่าเสียดายนะครับที่สถานีรถไฟหัวลำโพงเนี่ย ต้องเปลี่ยนไปที่อื่นแล้ว แล้ววันนี้พวกเราก็มาเก็บภาพ บรรยากาศความทรงจำของพวกเราสองคนแล้วก็อย่าใช้คำว่าพวกเราสองคนดิมันดูเก๊ๆไง
<laughs>
<laughs> พวกเราสองคนแล้วก็
เอ
เก็บบรรยากาศไปพร้อมกับคนดูด้วย
อ ใช่
ใช่เป็นความทรงจำนะ
งั้นเมื่อพร้อมแล้วเราไปสนุกพร้อมกับรับชมบรรยากาศกันได้เลย
เอาละครับผมแล้วเราก็มาที่จุดแรกกันนะครับ ของการเก็บภาพบรรยากาศหน้าสถานีรถไฟหัวลำโพง ก็นะครับผม <laughs> สิ่งก่อสร้างตรงนี้ก็จะเป็นรูปครึ่งวงกลมนะครับ รูปครึ่งวงกลมแล้วก็ ศิลปะการสร้างมันเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูในประวัติกันอีกทีกลางๆคลิปนะครับผม ก็ รูปแบบก็จะประมาณนี้ใครๆมาก็รู้ก็น่าจะเป็น สถานีรถไฟหัวลำโพง เดี๋ยวเราจะไปดูกันข้างในกันต่อเลยครับ
จุดต่อมามันคือหน้าทางเข้าสถานีนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปดูข้างในกันเลยว่ามีอะไรบ้างไป เราเข้ามาแล้วครับ ตรงนี้ จะมีทางเป็นโถงใหญ่มากเลย ข้างบนเป็นโดมแบบสูงมากเลย ด้านซ้ายก็จะเป็น Ticket Point ตรงนี้ก็จะมีขายตั๋วกันแล้ว ด้านขวาก็จะมีจุดนั่งรอ จริงๆแล้วตอนเด็กๆอาจจะเห็นว่าแบบเฮ้ยมันจะดูร้อนหรือเปล่าอะไรเงี้ย แต่พอเข้ามาแบบแอร์เย็นมากเลย
เยียบเลย
ใช่แบบว่าเป็นครั้งแรกและครั้งสุดท้ายที่มาเลยอะไร
<laughs> ตอนแรกก็รู้สึกหายใจครับ เอ้ย ไม่ใช่ใจหายครับผม รู้สึกใจหาย แล้วก็ เสียดายสถานที่แห่งนี้ครับ มันเป็นสถานประติมากรรมศิลปะที่แบบ มีความขลังอ่ะ มีความเก่าแก่ แล้วมันดูสวยงามดีครับผม
ก็คง ตกใจก่อนอะอย่างแรกว่า เฮ้ย มันอยู่มานานแล้วอะแล้วแบบ ก็มีแต่คนพูดถึงกันเวลาเพื่อนที่แบบไปต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ต้องผ่านที่นี่แล้ว แต่ว่าตัวเราเองอะเราก็ไม่เคยมาเที่ยวที่นี่นะ เออไม่เคยจะเห็นเลย ก็เลยดีที่เห็นข่าวทันก่อนไม่งั้นก็คงไม่มีโอกาสได้มาหรอก
สวัสดีครับคุณผู้ชม กระผมนั้นชื่อว่าศาสตราจารย์ด็อกเตอร์นาวาเอกร้อยโทปริญญาตรีครับผม ผมจบทางด้านวิทยาศาสตร์ของแฟรงก์เฟิร์ตมานะครับผม ผมนั้น มีความรอบรู้ทุกด้านนะครับ วันนี้ผมจะมาทดสอบ ศักยภาพ แล้วก็สถานะของรางรถไฟเหล็กกันนะครับ ว่ามันเป็นยังไงตามมาดูกันเลยครับผม อันนี้ โอ้ รางนี้ผมสัมผัสได้ครับว่า มันทำมาจากเหล็กไหลครับผม มันทำมาจากเหล็กกล้า อย่างดีเลย ผมสัมผัสได้ ผมนนจิตสัมผัสครับผม ผมว่า รางนี้ ต้องวิ่งมาแล้ว ไม่น้อยกว่า 24,800 รอบครับผม โอ้ยแข็งแรงมาก ผ่านครับผม ผมไม่เห็นด้วยครับ เพราะว่าวันที่เขาทุบทิ้งอ่ะ ผมไม่น่าจะเห็นครับผม ถ้าผมมาผมก็คงเห็นด้วย แต่ว่าถ้าในความหมาย แบบจริงจังนะครับ ต้องขออธิบายก่อนผมรู้สึกเสียดาย สิ่งที่เขากำลังจะแบบ ทุบทิ้ง มันค่อนข้างเก่าแก่แล้วก็เป็น ศิลปะที่สวยงามอ่ะ แต่เข้าใจแหละว่า ทุบทิ้งแล้วก็เปลี่ยนสถานที่ไปที่ที่ดีกว่า มันก็มีหลายเหตุผล แต่ก็รู้สึกเสียดายครับ ที่แบบ ต้องเสียสถานที่สวยๆอย่างนี้ไป
เห็นด้วยนะครับผมคิดว่าเห็นด้วยนะแหวกก็สิ ก็เพราะว่า ก็บอกก่อนเลยว่าเหมือนที่ตอนแรกพูดไปว่ามันก็เสียดายเพราะว่ามันเป็นศิลปะที่เก่าแก่มันสวยจริงๆผมก็ชอบศิลปะสวยๆเหมือนแบบในหนังแฮร์รี่อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่า ตรงเนี้ยผมก็คิดว่าโลกมันก็เปลี่ยนไปแล้วอ่ะ มันก็ ควรจะเปลี่ยนแปลงอ่ะควรจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรที่มันอยู่มานานแล้วมันไม่ดีก็ควรจะเปลี่ยน 7-8 ปีที่อยู่มาไม่ผมไม่ได้หมายถึงอะไรนะผมหมายถึงแบบอะไรเก่าๆที่มันไม่ดีอ่ะ
ประวัติความเป็นมาแล้วก็ชื่อของคำว่าหัวลำโพงเนี่ยมันมาจากไหน
มาจาก
มาจากอินเทอร์เน็ตครับผมไปค้นคว้ามาเมื่อกี้ทฤษฎีแรกก็คือแบบ เห็นชาวบ้านเขาบอกว่าสมัยแต่ก่อนเนี่ยชาวบ้านเขาบอกว่า ถนนกับคลองแถวเนี่ยมันชื่อหัวลำโพงมั้ง
หรอ
แล้วก็เลยเอามารวมกัน
ใช่เหรอเป็นชื่อที่นี่เลย เหรอ
จะไปรู้เหรอ
อ๋อเหรอ
ให้ไปถามมาล่ะ <laughs> ก็นั่นแหละก็เลยเอามารวมกันนี่คือทฤษฎีแรกกลายเป็นหัวลำโพง
อ๋อ
ทฤษฎีที่สองนะครับก็คือแบบทุ่งบริเวณแถวเนี่ยมีแขกอ่ะมาเลี้ยงวัว
เหรอ
ใช่
อ๋อ
มาเลี้ยงวัวแล้วก็วัวที่นั่นอ่ะเขาวิ่งอย่างคึกคะนอง
คึกคะนอง
เขาเลยเรียกว่า วัวลำพอง
อ๋ออ้าววัววิ่งไม่ใช่วัวลำพองมันจะลำยังไงมันจะลำได้เหรอ
ไม่ใช่ มันเอาตีนมาลำมั้ง <laughs> ก็นั่นแหละ
อา
เขาเรียกว่าวัวลำพองเขาว่าลำพองมาอาจจะมาแบบคึกคะนองไง เป็นวัวลำพองใช่ปะ
อ๋อ วัวลำพองอ๋อ
แล้วก็ตอนหลังมาคาดเคลื่อนเป็นหัวลำโพง
อ๋อ
เฮ้ยเสียงดังว่ะ
<chuckles>
<laughs>
ไปหยุดรถ
ต่อเลยนะต่อ
อา
เป็นวัวลำพองใช่ไหม
อา
ตอนหลังก็คาดเคลื่อนมาเป็นหัวลำโพง
อ๋อ
ทฤษฎีสุดท้ายนะครับทฤษฎีที่3ก็คือ เห็นเขาว่าบริเวณแถวเนี้ยแต่ก่อนอ่ะ เป็นทุ่งที่มีต้นไม้ที่เรียกว่าลำโพงเยอะ ใช่ก็เลยเรียกกันว่าลำโพงมา
อ๋อ อ๋อไปไหนอะ
ฮะ
ไปไหนอะ
ไปสุราษฎร์
ไม่นางแบบคนเมื่อกี้ไปไหนแล้ว
ไปเหรอ
เออเมื่อกี้
อ๋อ
เห็นเขาถ่ายรูปกัน
ไปไม่ลาเลยอ่ะ
เออ
โอ้นิสัยไม่ดีเลย
เออ <chuckles>
<laughs> ต่อไปเดี๋ยวเราไปฟังประวัติความเป็นมากันนะครับแบบสังเขปง่ายๆเลย
อ๋อ
โอเค
สวัสดีคุณครูแล้วก็เพื่อนๆร่วมห้องทุกท่านครับผม
เดี๋ยว
อะฮะ
ไม่ได้มารายงาน
อ้าวเหรอ <chuckles>
ไม่ได้มารายงาน ไม่ทำรายงาน
โอเค ที่นี่นะครับก็ตอนนี้เป็นปีที่105แล้วนะครับก็สำหรับรถไฟที่นี่ก็สร้างมารุ่นสู่รุ่นเลยก็ตั้งแต่ปลายรัชกาลที่5เนอะจนถึง มาสร้างเสร็จตอนรัชกาลที่6อันนี้ก็นั่นแหละ search มาแหละจริงๆ
search
แล้วก็ <laughs> รถไฟที่นี่ที่ search มาเหมือนกันเขาก็บอกว่าวิ่ง200ขบวนต่อวันใช่
จากดูมีความรู้แม่ง
เออ
หายไปหมดเลยบอก search มาเนี่ย
เออ สำหรับ ผมไม่ได้หาความรู้จาก search อย่างเดียวนะครับเพราะว่าจริงแล้วผมรู้มาอีกเรื่องหนึ่งก็ว่าเขาบอกว่าย้ายขบวนบางสายเนี่ยย้ายไปบางซื่อ ตอนประมาณวันที่23ธันวานะใช่ไหมเออที่เรารู้มานี้ไม่ได้
ใช่ใช่
search
ไม่ได้ search ถามจากเจ้าหน้าที่
แต่เรา เออ <chuckles> ก็นั่นแหละใช่ก็ตอนนี้ก็น่าจะเป็นเดือนสุดท้ายแล้วมั้งที่เราจะได้เที่ยวกันแบบเต็มๆก็เราก็ถ่ายกันวันที่30นะก็
ใช่
ถ้าใครไม่รู้ก็เป็น
บอกไว้
ใช่เป็นช่วงท้ายๆแล้วล่ะ
จะได้ เป็นความรู้นะว่าเรามาถ่ายวันที่30กัน นี่คือความรู้ใจความหลักสำคัญเลย
ใช่ ใช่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 แล้วก็
ใช่
สำหรับที่นี่นะครับ จากที่เราเข้ามาด้านหน้าเลยอะสถาปัตยกรรมของเขาอะก็จะเป็นแนวแบบ อิตาเลียนผสมกับเรเนซองส์นะใช่ไหมเหมือนแบบว่าจะมีต้นแบบคล้ายๆกับ
อ๋อเรเนซองส์
สถานีรถไฟแฟรงก์เฟิร์ตที่เยอรมันอะไรอย่างเงี้ยน้
โอ แฟรงก์เฟิร์ตด้วย
ี่ความรู้แน่นความรู้แน่น
ดูเท่อะ
ท่องมั้งหลายรอบกว่าจะมาถึงเนี่ย
อ๋อเหรอ
เออใช่
เออแฟรงก์เฟิร์ต
แฟรงก์เฟิร์ตเลยใช่ก็เยอรมันอ่ะนะเออไปกันเยอะๆนะเยอรมันนะ <laughs> ครับก็เหมือนยกเยอรมันมาที่นี่เลยแต่ว่าตอนนี้ก็น่าเสียดายนะที่แบบสถาปัตยกรรมยุคแบบว่าเรเนซองส์อย่างเงี้ยก็จะ
ครับ หายไปแล้ว
ใช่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  ขอบคุณสำหรับคำถามครับก็ ต้องตอบใจร้ายเลยฮะเห็นด้วยครับเพราะว่าการเปลี่ยนแปลงมันเป็นสิ่งที่มันก็ต้องเกิดขึ้นสักวันแหละครับก็ยังอยากให้ที่นี่ อยู่ต่อเหมือนกันแหละแต่ว่ามันก็ต้องเป็นการเปลี่ยนแปลงนะ อย่างแรกอาจจะเป็นเรื่องของการลดมลพิษอย่างที่สองอาจจะเป็นเรื่องของการทำให้การจราจรอาจจะติดขัดน้อยลงบ้างแต่ว่าไม่รู้ว่าพอย้ายไปรวมไปที่ บางซื่อแล้วอ่ะมันจะโอเคไหมโอเคก็ ประมาณนี้ครับผมก็ยังเห็นด้วย
ผมทั้งเห็นด้วยและก็ไม่เห็นด้วยครับ ในส่วนที่ ไม่เห็นด้วยเนี่ยก็คงเป็นเพราะว่าเสียดาย คงเป็นความรู้สึกที่เสียดายแบบ ศิลปะแล้วก็ ความมีประวัติศาสตร์ของหัวลำโพงนี้ไป แล้วก็ส่วนที่เห็นด้วยก็คือเพราะว่าแบบ เปลี่ยนแปลงให้มันดียิ่งขึ้นให้มันดูแบบทันสมัยแล้วก็แบบจุดศูนย์รวมแล้วก็ให้ดูดีแล้วก็ใหญ่มากยิ่งขึ้นมันก็เรื่องของการพัฒนาต่อไปที่ทำให้มันดียิ่งขึ้น ก็ทั้งเห็นด้วยแล้วก็ไม่เห็นด้วยครับผม เราก็อยู่กันที่ณสถานที่ชานชาลาของรถไฟหัวลำโพงก็คือ ชานชาลาของรถไฟเนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมด12ชานชาลานะครับผมก็ภาพบรรยากาศเป็นยังไงไปดูกันเลย
แฮร์รี่ รถไฟไปโรงเรียนเวทมนต์จะออกแล้วรีบไปกันเร็ว
รอน แล้วนายรู้ไหมอ่ะว่ามันต้องไปทางไหน
นายไม่รู้เหรอ ชานชาลาเศษ3/4ไง
ผม ศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ อัครศิลปิน รอง ศาสดา บูกันดา พีซอกตึกครับ ผมเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องเกี่ยวกับรางรถไฟมากว่า 2,000 ปีแล้ว ผมส่งมาจากศตวรรษที่ 22 พร้อมกับโดเรมอน ผมสามารถพิสูจน์เหล็กนี้ได้ว่ามีอายุกี่ปี ตามมาดู ยัง ไม่น่าเชื่อเลยทุกคน เหล็กนี้อยู่มากว่า 200 ปีแล้ว มันเป็นไปได้ยังไงทุกคน เหล็กนี้ มันบอกผมว่ามันอยู่มาแล้ว 2,000 ปี <laughs> ไม่เชื่อสิไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะ <laughs> จำไว้
จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ การพาทัวร์แล้วก็พารับชมบรรยากาศของสถานีรถไฟหัวลำโพง
ใช่ครับผมสำหรับใครที่มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงสถานีรถไฟครั้งนี้ก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาด้านล่างได้เลยนะครับ
ครับแล้วเจอกันใหม่เนาะ
ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องซอกตึกด้วยนะครับ
บ๊ายบาย
บาย ถ้าถามว่าอะไรอะเหรอ ก็ ผมคิดว่า ผมประทับใจเกี่ยวกับ สิ่งปลูกสร้างที่เห็นตั้งแต่ด้านหน้าเลยอะคือ อันที่มันเป็นโดมอะชอบมากเลยอันนั้นอะมันสวยแบบ ที่อื่นก็ไม่ได้เห็นอะไรแบบนี้เลยตั้งแต่เกิดมาผมก็ไม่เห็นอะไรแบบนี้เพราะว่าก็ไม่ได้ไปเมืองนอกกับเขาเลยแล้วก็ บรรยากาศครับต่างๆรถไฟตอนนี้ที่เห็นก็ถึงจะเป็นรถจักรรถขบวนที่ยังเป็นรถรางที่เป็นรถไอน้ำอะไรอยู่เงี้ยแต่มันก็ โอเคอ่ะคือมันดูทันสมัยมันดูแบบข้างในก็ติดแอร์ก็ดีโอเคผมว่าผมชอบแต่ความที่มัน ไม่เหมือน สถานีรถไฟฟ้าที่เราขึ้นกันทุกวันที่มันจะแบบทันสมัยไปทุกอย่าง แต่ว่า ความทันสมัยมันก็ทำให้ความสวยงามลดลงไปด้วยเช่นกันเพราะงั้น ผมก็ประทับใจความที่เป็นดั้งเดิมแบบนี้มากๆเลยใช่ก็ไม่อยากให้มันหายไปแหละ
ก็ความรู้สึกที่มีต่อสถานีรถไฟหัวลำโพงนะครับ ก็เป็นความรู้สึกแบบ เป็นความทรงจำในวัยเด็กซะมากกว่า เพราะว่าในวัยเด็กเนี่ยค่อนข้างจะมา ใช้บริการก็กลับต่างจังหวัดไปบ้านของคุณแม่บ่อยๆครับผม บรรยากาศมันค่อนข้าง มีมนต์ขลัง ไม่รู้สิมันรู้สึกได้ถึงศิลปะที่มีความขลังอ่ะ แล้วมันสวยงามมาก รู้สึกชอบบรรยากาศก็ร่มเย็นดี เจอรถไฟแล้วก็แบบ มันดูดีอ่ะมันดูเท่อ่ะ